ประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก็ให้พึงพอใจในทุกๆประสบการณ์มืดแล้วก็เป็นมิตรกับความมืดสว่างภายในก็ไม่ลิงโลดใจไม่ตื่นเต้นจนเกินไปให้ทำใจนิ่งใ,ใเจเฉยประดุจพูดเจนโลกจะเห็นปรากฏการณ์ของสรรพสัและสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ร่เสื่อมสลายไปเป็นเรื่องปกติธรรมดามีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยดมีคนสันเซร์นก็มีคนนินดามีสุขมีทุกข์อะไรอย่างนี้เป็นตน้นเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายกันไปก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยายประสบการณ์ภายใน ก็คือโลกภายในเมื่อมีมืดมีสว่างอาทียงเราคือหยุดนิ่งเฉยๆเป็นผู้เฝ้าดูอย่างผู้เต็มปีมิดิสติปัญญาเจนโลกดังกล่าวนั่นแหละดูไปเรื่อยๆดูปรกากฏการไป นี่คือวิธีเร่งรัดที่เร็วที่สุดไม่มีวิธีใดที่จะง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูงได้ถึงขนาดน,นี้ว่าคำว่าหยุดเป็นตัวสมเด็จต,ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์คำนี้เลยจะเป็นกุญแจขายไปสู่แสงสว่างของชีวิต ไปสู่ชีวิตในระดับที่เราเกิดความพึงพอใจสูงสุดระวิติตและภาคภูมิใจจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนามาได้ศึกษาคำสอนสมะมติเจ้าไตาไตตรองในสติปัญญาและนำมาปฏิบัติโด,ดยตัวของตัวเองแล้เราจะอัศจรรย์ใจอย่างยิง่งว่า ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในเมื่อเราหลับตามเมาๆผ่อนคลายสบายและแสงสว่างภายในมันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งมหัศัรรย์ที่เหนือความมหาศจรรย์นใดๆในโลกนี้มาจากการมองผ่านแสงสว่างไปอย่างง่ายๆสบายๆโดยไม่คิดอะไรเลย จะทำให้เราพบแหล่งกำเน,นิดแ่งแสงสว่างที่เป็นดวงใสๆสคล้ายดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งกำเน,นิดของแสงแดดแสงสว่างแต่ความสว่างภายในจะแตกต่างจากความสว่างภายนอกที่ต้องเนียนละมุนตาละมุนใจแล้วก็สว่าง จนกระทั่งไม่ทราบว่าจะไปเปรียบเทียบกับแสงสว่างใดๆและความใสบริสุทธิ์ของดังธรรมที่ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายฐานที่เจนี้ก็นำมาเึ่งความบริสุทธิ์ของใจซึ่งเราจะได้รู้สึกด้วยตัวของเราเองว่าใจของเราเคลี่ยนกล่าวขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น น้ายกย่่งขึ้นนี่คือความอศัศจรรย์เป็นรางวัลสาหรับผู้ที่มีความเพียยน